สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับวันนี้ผมจรัญ อุบชัยครับเดินทางมาที่บ้านเหล่าปูจ้อยตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเช่นเคยครับวันนี้เราจะมามอบป้ายโครงการพ่อพารวยให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการกับเรา
ชื่อร้านน้องมิ้นของชำครับผม
นะครับ ร้านน้องมิ้นของชำนะครับใครบอกว่าร้านของชำกำไรน้อยแล้วหัวใจจะเล็กเหมือนกับกำไรไม่ใช่เขาเรียกว่า กำไรน้อยแต่หัวใจใหญ่
กำไรน้อย หัวใจใหญ่หัวใจอันประเสริฐ
ใช่ครับแบ่งนิดแบ่งหน่อยเพื่อสังคม
ที่ แบ่งกำไรให้กับสังคมครับ
ใช่ครับครับผมวันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของร้านผู้ใจดีที่เข้าร่วมโครงการของเราครับผมเชิญเลยครับ
เชิญครับน้องครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่เลยเจ้าของร้านสาวสวยของเราที่เขาร่วมโครงการพ่อพารวยนะครับที่ เขาบอกว่าโครงการพ่อพารวยขอให้รวยนะครับอยู่ร้านเหล่าปูจ้อยนะครับ มอบส่วนลดให้เท่าไหร่นะฮะ 5% ครับท่านผู้ชมครับหากท่านเดินทางมาที่บ้านเหล่าปูจ้อยร้านขายของชำน้องมิ้นนะครับแวะมาอุดหนุนได้เลยนะฮะเราเป็นระบบเศรษฐกิจแบ่งปันร่วมด้วยช่วยกันทำให้เกิดกำไรหมุนเวียนนะครับร้านค้าอยู่ได้คนซื้อก็อยู่ได้เช่นกันนะฮะและที่สำคัญก็คือเรามี สินค้าขายทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองก็มีนะครับเป็นของผักสดอะไรมีหมดเลยนะครับแวะมาอุดหนุนได้
ก็มีครับมีทั้งผลไม้รากไม้มีหมด
ใช่ครับ ร้านนี้ท่านมาประจำ
มาประจำครับ
มาอุดหนุนกันนะครับสร้างสังคมแห่งความศิวิไลซ์เช่นกัน ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับถ้าหากท่านมีร้านค้าอยากนำเข้าร่วมโครงการก็ติดต่อสมาชิก Giving Forward ได้ทั่วประเทศเลยทางลำพูนก็นี่เลยฮะหน้าตาสวยๆหล่อๆกันเนี่ยฮะ สามารถติดต่อได้เลยนะฮะบอกอยากนำร้านเข้าทำยังไงนะครับเข้าฟรี
เข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่า